ตอนนี้ทุกท่านก็นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอแนะนำตัวครับผมชื่อพุทธวงศ์ครับหรือเอลวิสครับท่านเป็นพิธีกรเป็นนายพิธีเป็นผู้ดำเนินพิธีการงานมงคลสมรสวันนี้ขอสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอกราบต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สโมสรตำรวจน้ำดำพระนายนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานพิธีมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวเจ้าบ่าวของเราก็คือน้องแมนสุดหล่อเจ้าสาวก็คือน้องโซเฟียสุดสวยพิธีมงคลสมรสวันนี้เป็นแบบประเพณีไทยนะครับเริ่มต้นด้วยพิธีสงฆ์ผู้บ่าวสาวจะได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำกุศลร่วมกันพระสงฆ์ทั้ง9รูปจะเจริญพระพุทธมนต์ปฏิประสาทพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้บ่าวสาวและทุกท่านเลยนะตอนนี้ขอเริ่มพิธีสงฆ์ครับ ลำดับแรกครับ ขอเชิญคู่บ่าวสาวที่โต๊ะหมู่ครับ เพื่อจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบกุมมือกันจับเทียนต่อเทียนชนวน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ ธูปสามดอกหมายถึงพระพุทธเจ้านะครับพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณพระกรุณาธิคุณ เทียนหมายถึงพระธรรมแสงแห่งพระธรรมส่องสว่างนำทางชีวิตดอกไม้หมายถึงพระสงฆ์ครับ ครับ อุปสากุมมือกันจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอฟังพระธาตุนะครับ ทุกท่านนะครับกันเองนะมีแต่ญาติญาติพี่ๆน้องๆนะ มาจากไหนครับท่าน ที่ไหน มาจากสุพรรณนะฮะอำเภออะไรครับ อู้ทอง เชิญผู้บ่าวสาว เทียนอีกหนึ่งเล่ม วันนี้ผู้บ่าวสาวของเราน่ารักนะครับแต่งตัวสุดหล่อสุดสวย ขอกราบสามครั้งนะครับ แล้วก็ ยกขันน้ำมนต์ประเคนวางบนผ้า เจ้าสาวต่อแขนต่อศอกปล่อยเลยแล้วก็ตามติดสีโกนครับเชิญนั่งครับ แหมรองเท้าเจ้าบ่าว เดี๋ยวไปตีกอล์ฟต่อเลย ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทั้งเก้ารูปจากวัด ครับที่มีเมตตาเดินทางมาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวและคณะเจ้าภาพทุกท่านเนื่องด้วยเป็นวันประกอบพิธีมงคลสมรสนะครับเอาละครับขอเชิญทุกท่านพนมมือครับ ตั้งใจเปล่งวาจาบูชาพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลและสดับรับฟังพระพุทธมนต์ครับ